ครับพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับวันนี้ก็มาวิ่งอยู่ บ้านยาง บ่ออีนะครับที่พยัคฆภูมิพิสัยครับ วันนี้ก็มาวิ่งอยู่5 คันนะครับก็ต้องรออีก คันหนึ่งที่จะย้ายมาแมคโครของชัยประเสริฐครับ คันสีน้ำเงินนี้ไม่ใช่รถพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับแต่ว่าเป็นสีเหมือนกันครับล็อกกี้195นะครับ กับเดก้ารถพ่อแหวงนะครับ เจอดินแข็งมากนะครับลอกนานะครับ เหมือนรถพิกุลทองดั้มซิ่งมากครับสีเหมือนกันครับ ฮิตาชิ120นะครับ กำลังจะตักให้เดก้า195นะครับ เป็นดินลอกนานะครับดินแข็งมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยครับ ก็เป็นงานเที่ยวนะครับถม4 ไร่ <coughs> อยู่หมู่ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,000 เที่ยวนะครับ ลึก ประมาณ2 เมตรกว่าครับ ก็ต้องรออีกคันหนึ่งที่จะมาแล้วก็รถดำมาอีก5 คันนะครับ ทั้งหมดก็จะวิ่ง10 คันครับ ครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ